สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ SR Car Review แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย เพราะสิ่งที่ผมจะพาไปรีวิววันนี้ ไม่ใช่รถยนต์ครับแต่เป็นอะไรที่พิเศษมากจริงๆ นั่นคือรถไฟ Lamphun Heritage สองพันยี่สิบหก รถไฟสุดคลาสสิกที่รวบรวมทั้งศิลปะ วัฒนธรรม และนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของไทยเอาไว้ในขบวนเดียว นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางนะครับ แต่มันคือ ประสบการณ์ ที่คุณจะไม่มีวันลืมตั้งแต่ช่วงแรกที่เห็นรูปลักษณ์ภายนอก จนถึงเวลาที่คุณก้าวขึ้นขบวนและได้ยินเสียงเครื่องยนต์เต้นเบาๆคุณจะรู้เลยว่านี่คือรถไฟที่ไม่ธรรมดา มาเริ่มจากสิ่งแรกที่ทุกคนเห็นก่อนเลยก็คือ ภายนอกของขบวนรถนะครับ ตัวรถใช้โทนสีแดงเข้มอมม่วงซึ่งได้แรงบันดาลใจจากขบวนรถไฟโบราณของไทย แต่มันถูกออกแบบให้ดูหรูหราสมัยใหม่ มีลายทองคำเล็กๆ วิจิตรบรรจงลายตราแบบวินเทจ และที่สำคัญคือไฟหน้ารถแบบเลดที่ออกแบบให้ดูย้อนยุคแต่เทคโนโลยีล้ำมากเพราะสามารถปรับแสงตามทางโค้งและแสงสว่างโดยอัตโนมัติ โครงสร้างตัวถังทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา เคลือบสารกันสนิมขั้นสูงอายุการใช้งานยาวนานไม่ว่าฝนตกหรือแดดแรงภายนอกก็ยังคงความงดงามเอาไว้ได้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งจริงๆ คือเครื่องยนต์ไฮบริดผสมดีเซลกับระบบไฟฟ้าได้มาตรฐานยูโร หก ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เงียบนุ่มนวลและยังแรงอย่างเหลือเชื่อ เดินขึ้นมาจากบันไดไม้สักแกะสลัก คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศภายในที่เหมือนพาคุณย้อนเวลากลับไปยุคอดีต ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบด้วยใจจริงครับ ภายในขบวนรถถูกตกแต่งด้วยไม้สักจากเชียงใหม่ กลิ่นไม้หอมชัดเจนตั้งแต่ก้าวเข้าไป ไฟเพดานออกแบบเป็นโคมแก้วแบบโบราณ แสงส้มอ่อนๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นราวกับกำลังอยู่ในวังเก่าของล้านนา ราวจับทองเหลืองหนังหุ้มเบาะแท้งานทั้งหมดนี้ทำด้วยมือจากช่างฝีมือไทยทั้งสิ้น รถไฟขบวนนี้แบ่งออกเป็น สาม ระดับคือ Royal Heritage Class Premium Tourist Class และ Standard Explorer Class เริ่มจาก Royal Heritage Class ระดับสูงสุดเลยครับ มีเพียง สอง ตู้เท่านั้นและรองรับผู้โดยสารได้แค่ ยี่สิบ คนต่อตู้เท่านั้นที่นั่งสามารถปรับเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากลายเป็นเตียงนอนได้เลยมีห้องพักส่วนตัวระบบบริการอาหารแบบบุฟเฟ่พรีเมียม และยังมีห้องสมุดขนาดย่อมภายในรถให้อ่านประวัติศาสตร์ วรรณกรรมและศิลปะไทยได้อีกด้วยเหมือนขึ้นรถไฟโอเรียนเอ็กซ์เพรสแต่ในเวอร์ชั่นไทย ถัดมาเป็น Premium Tourist Class เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากได้ความสะดวกสบายแบบพรีเมียม แต่ไม่ถึงกับต้องเป็นห้องส่วนตัว ที่นั่งกว้างนุ่มหรูมีที่ชาร์จไร้สายติดตั้งที่พนักวางแขน หน้าต่างเป็นแบบพาโนรามาสูงตั้งแต่ระดับเข่าจนถึงหลังคา มองเห็นทิวทัศน์ภายนอกได้เต็มตา และยังมีหน้าจอดิจิทัลในแต่ละที่นั่งที่ให้คุณสั่งอาหาร ดูข้อมูลเส้นทางหรือเรียนรู้ประวัติรถไฟเป็นภาษาไทย อังกฤษจีน หรือญี่ปุ่นก็ได้ สุดท้ายคือ Standard Explorer Class ซึ่งแม้จะเป็นระดับเริ่มต้นแต่ก็ยังให้ความรู้สึกสบายกว่ารถไฟธรรมดาทั่วไปเยอะ ที่นั่งกว้างแอร์เย็นสะอาดห้องน้ำเป็นระบบอัตโนมัติแบบไม่ต้องสัมผัส และที่สำคัญคือมีจอแสดงเส้นทางแบบเรียลไทม์ให้ดูตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะของรถไฟต้องบอกว่าทันสมัยและน่าประทับใจมาก ระบบขับเคลื่อนไฮบริดช่วยให้รถไฟวิ่งได้ทั้งเร็วและเงียบ โดยสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ได้อย่างนิ่มนวลไม่มีอาการสะดุดหรือเสียงดัง เส้นทางลำพูนเชียงใหม่เป็นเส้นทางที่มีโค้งและเนินมาก แต่รถไฟขบวนนี้ติดตั้งระบบโช้คและช่วงล่างแบบเดียวกับรถไฟชินคันเซ็นของญี่ปุ่น ทำให้การเข้าโค้งลื่นไหลมากผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกเลยว่ากำลังขึ้นเขา ในเรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มครับรถไฟติดตั้งระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ความเสี่ยงแบบเรียลไทม์ ตรวจสอบอุณหภูมิล้อเบรกสภาพรางระบบสื่อสารทุกอย่างหากมีอะไรผิดปกติระบบจะส่งสัญญาณเตือนทันทีมีกล้อง ซี ซี ที วี ทุกตู้โดยสารและพนักงานจะใช้การเข้าออกผ่านการสแกนลายนิ้วมือ เพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้น เส้นทางที่ได้รับความนิยมที่สุดในตอนนี้คือ กรุงเทพมหานครลำพูนโดยเฉพาะช่วงวันศุกร์เสาร์จะมีขบวนพิเศษที่ออกจากกรุงเทพมหานคร ตอนเย็นถึงลำพูนช่วงเช้ามืดพอดีเหมาะมากสำหรับคนที่อยากตื่นมาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเหนือเจดีย์วัดพระธาตุหริภุญชัย ตู้เสบียงของขบวนนี้ไม่ธรรมดาครับตกแต่งแบบล้านนาร่วมสมัยมีเมนูพื้นเมืองอย่างข้าวซอยต้มข่าไก่ข้าวเหนียวมะม่วงและเมนูฟิวชั่นที่ทำจากวัตถุดิบท้องถิ่น เปลี่ยนเมนูตามฤดูกาลและพนักงานก็พร้อมให้บริการด้วยรอยยิ้มแบบไทยๆ พูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัย นั่นคือราคาค่าโดยสาร Royal Heritage Class ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทต่อการเดินทางกรุงเทพมหานครลำพูนรวมอาหารบริการส่วนตัวห้องพักและชุดนอนพรีเมียม Premium Tourist Class อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทซึ่งเหมาะกับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ต้องการความหรูหราในราคาจับต้องได้ ส่วน Standard Explorer Class เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น แต่คุณจะได้สัมผัสการเดินทางแบบมีระดับเกินราคาจริงๆ ยังมีแพ็กเกจส่วนลดสำหรับนักเรียน ผู้สูงอายุคู่รักและทริปเฉพาะช่วงเทศกาลเช่นทริปชมพระอาทิตย์ตกที่ลำพูนที่จะมีดนตรีสดเล่าเรื่องท้องถิ่นระหว่างเดินทาง รถไฟลำพูน Heritage สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ได้แค่เป็นพาหนะแต่มันคือ สัญลักษณ์ขององค์การเชื่อมโยง ระหว่างอดีตกับปัจจุบันเป็นวิธีท่องเที่ยวที่ช้าแต่งดงาม ช่วยให้เรามองเห็นเมืองไทยผ่านหน้าต่างของความเข้าใจ มันคือความสมดุลของวัฒนธรรมเทคโนโลยีและจิตวิญญาณความหรูหราแบบเงียบๆที่ไม่ต้องโชว์โอ้อวดแต่แฝงไว้ด้วยคุณค่าทางใจ สรุปเลยนะครับว่าถ้าคุณรักการเดินทางอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่หรูหราคลาสสิกและเปี่ยมด้วยเรื่องราวขบวนนี้เหมาะกับคุณที่สุด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากนั่งรถไฟลำพูนขบวนนี้ไหม และถ้าได้เลือกคุณจะนั่งคลาสไหน วันนี้ขอลาไปก่อนครับจาก SR Car Review ที่ขอฝากไว้ว่า บางครั้งถนนที่ดีที่สุดอาจเป็นรางรถไฟต่างหาก